กลัวแล้วไปดิไปดิ ยอดแบบ ไม่จะพูดเลย เช็คทีมเช็คทีมก่อนเลยละกันเช็คทีมเช็คทีม ก็แบบแบบ ก็ อย่าพูดนะว่า เย้ สตรีมมันแรกเลย อย่าพูดนะว่า เย้
ហើយតាមមកលីហើយ
เหลือนิดเดียว
អើចាក់ទីជាតានេះទៅ
มันเหลือ
จะដាក់ដៃប្រហែលវា
เหลือหนึ่ง
តែចាំទីថ្មីទៀតដែរ
ไม่ใช่ ไม่เคย
ណាស់แดงហើយខ្ញុំចាទៅលឿង
แดง
ទៀត ទៅ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
អឺទៀតទៅផង
ยิดู
ទិញថ្មីទៀតបាទ
เพียวนะ ฮะ
ទីមកគឺខំពីលែកអត់បានឡា
อืม เป็นไง ก็แบบก็แบบก็อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เออกูใจกูใจกูใจ นี่สิ มาดิมาดิมาดิ นี่ดีสุดเลย แอคโซนคีตา ขี้แมว จะนำกลับมาคืน เอา เหลือจุกมันเหรอ เข้าเลยว่ะสบาย กูเอาตัวกัน ตายนะไง ตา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 ลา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  แต่นะแต่นะน่า เดี๋ยวเราไป อืม ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ ท่านนายยูเค กูกลัวยูเคยิงหัวว่ะ ตัว พุทธาดีว่า เอ้า ตายแล้วเหรอ ไม่จริงนะ โอ้ จะเริ่มไง อืม เล่นแบบจริงๆนะ พระเอกมาแล้ว นี่ไง มึงแค่เติมยังมึงแค่จะเติมยัง พระเอกมาแล้ว ไม่แตกนะ ไม่แตกนะ เอ้ย เอ้า จะโดนหัวนี่เท่เลย ใช่ไหมครับ พระเอกมาแล้วเอ้ยจนได้ หัวแตก น้ำอะไรก็ได้ ตายหมดแล้วเหรอ อยู่นิ่งๆเลยนะ อยู่นิ่งๆดิ โอ้มายิงแม่งครับ เออ เออกูมอสกูรู้กูรู้กูมอสเออกูรู้ กูรู้ กูรู้กูรู้ว่ามอสกูรู้กูรู้ กูรู้ตัวอยู่ว่าว่าไม่ใช่มอส ตายเหี้ย ให้กูตายสัตว์ เออเหรอ ซื้อยา ตายตายตาย เออดีเนาะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยยุงกัดยุงกัดไอ้เหี้ยยุงกัด ไอ้บอกกูอะไรอยู่ตรงนั้นเออ โอ้ เชี่ยอะไรเนี่ย คืออะไรมึงคืออะไรมึง โอ้ เกือบเท่แล้วเกือบเท่แล้วเกือบเท่ แคมทอสเต แคมทอสเตต้องเจส้นตีน แคมทอสเตต้องเจส้นตีนแคมทอสเตต้องเจส้นตีน แคมท่อสเตอร์ ต้องเจ อืม เท่เหรอคิดว่าเท่ คิดว่าเท่เหรอ เท่เหรอคิดว่าเท่เหรอ เท่ มาดิมาดิ อันนี้ ลงลงคมคลิป แคมทอมโตต้องถือทุกสิ่ง เออ โอ้ยิงโคตรคมเลย เออ ไม่มีอะไรทำ นี่ เออยิงโดน ทำเยอะอายุเธอชื่ออะไรยิงตัววะ โอ้แลกนอแลกนอ อืมอืมแคมป์สเตอร์ ไอ้ ผมลบผมลบ เล็ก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  แคมฮอสเตอร์ นี่ส่วนนี้ไปส่วนนี้ไปส่วนนี้ไป ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ ข้างข้างอะไรแบบนี้ โอ้ โอ้หน้าแนว ว้าย เออต้อง เย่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 เอ็กด้วย เออ ห้าโอ้เย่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  อืม โดดซองกบยิง จะสติ กบยิงอ่ะ เบื่อแล้ว แคมท่อสตือ ต้อง เออเส้นตีน เป็นมาละกัน ไปแปดยี่สิบ เอาลากไม่โดนด้วยหยุดล่อ โอเค ต้องโดนไหลอยู่แล้ว โอ้ ฉันคือนารูโตะ บ้าเกิด นารูโตะนารูโตะ เฮ้ยใครได้กดไลค์มึง แม่งสัตว์ ยิ่ง เจอตาย เจอตัวดีเจอตัวดีเจอตัวดี เจอตัวดี ตัวดีเจอตัวดี ด้วย เตรียมพร้อม เตรียมท่อเสือ ทงเหรอ มอทง อ่า คุณ กันไม่ เลย ขึ้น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 เออสวย อ้าวอีนี่เอาเรื่องอีนี่เอาเรื่อง โอ้ยกดนั่งกับไอ้วอลไม่ทัน อ่าสิบห้าเลยสามสิบแล้ว โอ้ ไม่เดียวนะ เอ้าไม่เดียวนะ โอ้ ตายแล้ว อ่า โอ้ โหเล็กมาก แค่เข้าสตู ตัวเดียวตัว เอาตัวเดียวตัวดี ไอ้น้ำ มันไม่อยู่แล้วโอเค จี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 อีซี่อ๋อชื่อตัวเอง โอ้กำลังกดขึ้นเลย พอยังพอยังเอ้ยพอแล้ว